限体の地図広げ、誓い集めた旗、戦い続けてゆく。自分自身貫け、掴み取る。
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมนะฮะ แป๊บอาคีนะ วันนี้เรามาอยู่ในรหัสดองเพชรเนาะ เกือบ 400อะไรมาขาดอีก 2 เพชรเอง วันนี้เราก็ใช้เพชรเนี่ยมาสุ่มลูฟี่ทาโร่เนาะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปสุ่มลูฟี่ทาโร่นะ ผมอยากให้ เพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush นะ ให้มาช่วยกัน มากดไลค์ให้ถึง 7,220 เนาะเขาก็จะแจกอีก 50 เพชรเนาะวันนี้ก็ทุกคนก็จะได้ไปอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ วันนี้ทุกคนก็ได้ไปแล้วอีกใช่ไหมล่ะ 50 แล้วเกิดเรา กดไลค์อีกประมาณ 720 เนี่ย เราก็ได้อีก 50 เพชรเลยนะ ณ เวลานะ ถึงเดือน 8 วันที่ 5 เนาะ เวลา เที่ยงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเวลา เวลานี่มั้ง หมดเวลาการกดไลค์นะ ไม่ใช่ว่าแจกวันนั้นนะ แต่ไม่แน่นะ อันนี้ผมอาจจะเดาไว้ก่อนนะ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผมสุ่ม ทาโร่ก่อนเลยปะแล้วก็ มันก็จะแถม มันจะให้ตั๋วนี่มาด้วยนะ 5 ใบนะ แจกทุกวันเลยนะ นี่ดูดิว่ามีตัวอะไรบ้างนะสำหรับตั๋วฟรีนะ นี่จะมีอาพู ไอ้นี่อูรุส มังกี้ดีลูฟี่สแน็คแมนเนี่ยไอ้บาบาพวกเนี้ยน่าจะมีหลายๆตัวอยู่นะ งั้นเราสุ่มอันนี้ก่อนเลยก็ได้ โอเค เฮ้ย อ้าว นึกว่า อ๋อ เข้าใจละ สุ่มได้แค่ตัวเดียว ตอนแรกผมนึกว่าสุ่มประมาณ10ตัวนะ โอเค อันนี้ตู้5 step Day of One Piece นะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 สเต็ปนะ และทุกสเต็ปเนี่ยก็จะ50 เพชรหมดเลยนะ สเต็ปแรกเนี่ยก็จะให้ boost 2หมด HP มาเนาะ สเต็ป2ก็จะให้ boost 2 def สเต็ป3นี่การันตี4ดาว1ตัว สเต็ป4ก็ boost 2 ATK แล้วก็สเต็ป5การันตีลูฟี่ทาโร่ตัวนี้นั่นเองเนาะ โอเค อย่าพูดเยอะเลย เราสุ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห สเต็ปแรกมากูก็ว่าแล้ว โอเคนะ อ๋อ skip เลย ผมไม่เสี่ยงอยู่แล้วแหละ สเต็ปแรกมันก็ไม่ได้การันตีอะไรด้วยนะ ถือว่าเกลือนะ อ่ะไป เฮ้ยเล่นสโมเกอร์เอามาทำไมวะ <laughs> เอามาทำไม จริงๆก็อยากจะเก็บไว้สุ่มไอเนี่ยนะไอตัว legend ที่จะมาแทน เอ็กเด็กกับ อะไรวะ คิดเนาะ แต่ไปมาเดี๋ยวเราค่อยดองใหม่อีกทีก็ได้อันนี้เรามาสุ่มเลยนะ ผมว่าจะสุ่มอารูฟี่ทาโร่เนี่ยมารีวิวด้วยนะขนาดนามิที่ผมสุ่มไปผมยังไม่ได้เอามารีวิวเลยนะโอเคอันนี้วิ่งมาเป็นตี้นะเดี๋ยวเราลุ้นเนาะ ตอนไหนที่วิ่งเป็นตี้เดี๋ยวผมจะลุ้นเอา อันนี้มันการันตีสีได้แล้วใช่ปะ แต่ขอให้เป็นลูฟี่แล้วกันเนาะ ลูฟี่ทาโร่ลูฟี่ทาโร่นะไม่ใช่ลูฟี่ตัวอื่นนะ โอเค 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 เฮ้ยไม่น่ากดข้ามเลยจะได้ลุ้นอยู่แล้วตอนแรกเนี่ยผมตัดใจนะคือเห็นได้เลยนะ คายะไม้ป่ะผมว่าละเพราะว่า step 3เนี่ยการันตีแค่ สี่ดาว1ตัวแน่นอนผมเลยกด skip เลย แต่ step นี้ได้ลูฟี่มา2ตัวนะฮะ โอเค แต่ถ้าเกิดเราได้ลูฟี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะเลิกสุ่มนะเพราะว่าผมจะเอาแค่ประมาณ80พอนะ เดี๋ยวเราจะเก็บเพชรไว้สุ่มตู้อื่นบ้างเนาะ เราจะได้มีหลายๆคลิปหน่อย โอเคนี่มันไม่การันตีนะไป ได้ โทนี่ชอปเปอร์ฮอลิเดย์ อันนี้ไว้ตีบอสได้นะ เดี๋ยวบอสเดอะฟลามิงโกจะมาแล้วน่าจะมาเดือนที่8มั้งนะหรือไม่ก็จบจากวาโนะเนาะ ปาเนี้ยได้ลูฟี่แน่ๆไปเลย เราเลิกกันหน่อยดีกว่าปะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะ อันนี้ผมกลับเรียนมาก็จริงๆเลิก บ่าย 2:20 นะแต่ติดฝนยังไงก็เลยกลับบ้านช้านะและรอรถอีกก็ รอไปละ 3:30 นะกว่าจะมาถึงนี่ จริงๆวันนี้ผมเป็นวันหยุดนะแต่ตารางสอนเนี่ยไม่ใช่ตารางสอนในตารางเรียนเนี่ยมันเปลี่ยนนะ ตารางเรียนมันเปลี่ยน ก็เลยผมได้หยุดวันพฤหัสแทนเนาะ เมื่อกี้ได้หินะ4ดาวมาใช่ไหมเมื่อกี้พูดเพลินไม่ได้ดูเลย ได้เอ้ย ยังไงก็ได้แล้วแหละสเต็ปเนี้ยโอเค โอเคเวล80แล้ว โอ้วันนี้ได้มา3ตัวนะแต่ไอ อะไรวะเนี่ยมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ เดี๋ยวก่อน วาโป เนี่ยไม่ค่อยคุ้มนะ ผมเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ สุ่มไปตะกี้นี้มันคลิปมันจะเร็วไปหรือเปล่านะเพราะว่า บาง step ผม skip นะคือไม่ได้รอลุ้นนะผมคิดว่าคลิปมันอาจจะสั้นเกินไป เดี๋ยวสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะเนี่ยอีก148เพชรเนี่ยเดี๋ยวไปหาอีก2เพชรก่อน อ่ะโอเคตอนนี้มี150เพชรละโอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกนะ ก็จะสุ่มได้อีก3 step เนาะ อีก2 step เราอาจจะไม่ได้สุ่มนะ แต่หมายถึงผมตอนแรกผมบอกว่า80ผมจะพอใช่ไหมผมคิดว่านะเดี๋ยวเกมมันก็จะแจกอีก50เพชรนะถ้าเกิดเรากดไลค์ที่ผมให้ไปกดในต้นคลิปเนาะแล้วก็อีก120เพชรเนี่ย ไม่แน่นะเขาอาจจะเอามาแจกในเดือน8ก็ได้นะ หรือไม่ก็มันอาจจะรวมๆกันแล้วก็ได้นะเนี่ยแจก50เพชรวันนี้แล้วก็ไอ้กดไลค์เนี่ย7,220เนี่ยอีก50แล้วก็อีก20เพชรเนี่ยมันจะ ไปทำให้ทำกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าก็รวมกันเป็น120มั้ง อันนี้ผมเดานะเห็นหัดเป็นไก่น้องปอเขาบอกมาอย่างนี้นะ โอเคเราสุ่มเลย ถ้าผมสุ่มลูฟี่ทาโร่ได้เวล100เนี่ยไปเป็นปรากฏการณ์ช่องของผมเลยนะคือช่องผมไม่เคยเปิดได้ตัวเวล100สักตัวเลย เฮ้ยอันนี้สายโล่โอ้โหได้แม่มา โอเค โอเค น่าจะได้แค่ไหนแม่นะ คลิปนี้อาจจะลงช้านิดนึงนะ โอเคน่าจะไม่ได้แล้วแหละ skip โอเคไม่ได้ ดาว up กันเลยทีเดียว โคบี้ก็ดาว up เลย ตัวต่อไปที่จะมาแทนเด็กกับคิดเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเนี่ยคิดอยู่นะเนี่ย น่าจะเป็นตัวในภาควานโนะนั่นแหละเนาะ ลุ้นละกันนะลุ้นละกันลุ้นละกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปสั้นเนาะ เอ้ยมันอาจจะมาแบบคายะตะกี้นี้ก็ได้ใครจะไปรู้โห2ตัวทีเดียวเลย แต่จริงๆแค่ step เดียวผมก็คุ้มแล้วนะได้มา80อะแต่อันนี้อยากเปิดให้คลิปมันไม่สั้นไง แม้ได้ซันจิไปเลยป่ะ โอ้โห ได้คู่กันเลยนะซันจิโซโล <laughs> ไอ้สองตัวนี้มันชอบทะเลาะกันนะ สำหรับคนที่ติดตาม One Piece น่าจะรู้ดี โอเค 2 เยียเหมือนกันนะ2 ปีหลัง2 ปี มาอีก step สุดท้ายละการตีสีดาวตัวหนึ่งเนาะ เราขอเป็น ถ้าเป็นลูฟี่ก็ไม่คุ้มแล้วแหละเพราะว่าเกิดเราได้มาตัวหนึ่งก็85เนาะ อย่างน้อยก็ให้มันได้สัก ตัวกันแล้วกันเนาะ อะไรก็ได้สีดาวขอคุ้มๆนะ แบบไอ้พวกวาโปเงี้ยไม่ต้องมาเอานะไม่ต้องเอามาให้นะ ไปเลยสายวิ่งสเน็กแมน ไม่ได้นำมา สเน็กแมนเฉย น่าจะได้แค่นามีแล้วมั้งเนี่ย โอ้เดี๋ยวก็เกมก็จะใกล้ครบ2 ปีแล้วนะ อาจจะมีตัวบูนลุงมาใหม่2 ตัวนะแต่ที่ผมเดาไว้นะเป็นไคโดร่างมังกรแล้วก็บิ๊กมัมหัวไฟขี่ซุดแล้วก็ใช้ดาบ เนี่ยนาโปเลียปะน่าจะชื่อนาโปเลียเฮ้ย step นี้จะได้มานะโอเค ได้มาเวล8โอเค เราได้มาที่เวล85นะ อยากได้สักเวล90นะตอนแรกหวังไว้นะ แต่ก็นะ ก็ถือว่าได้มาคุ้มๆอยู่แหละ แต่ผมว่ามันออกง่ายกว่านามินะเอาจริงๆ นามิแม่ง ผมต้อง ยอมลงทุนเติมอ่ะเพื่อจะสุ่มอ่ะทั้งนั้นผมไม่เติมนี่คือไม่ได้เพชรแน่ๆเลย เราจะอัพอะไรดี มัน90พอดีเลยเราต้องแบ่งด้วยนะ อัพ2ป่ะ เราต้องแบ่งมาให้ใช้ skill นี้ด้วย มันเหมือนลูฟี่2 เยียเลยอะ สายมาสีฟ้าเนาะ เห็นเขาบอกว่า trait ตัวละครเนี้ยเนาะจะตีสายโล่เข้า 50% เลยนะถ้าเกิดยืนในธงนะถ้าจะจำไม่ผิดนะน่าจะจำไม่ผิดนะ <laughs> ผมว่ามันตลกยังไงก็ไม่รู้ว่าลูฟี่ถือดาบแล้ววิ่งอย่างเงี้ย <laughs> ลูฟี่ทาโร่ แต่ในการ์ตูนอนิเมะหรือมังงะเนี่ยลูฟี่มันไม่ได้ใช้ดาบนะมันต่อยนะมันเอามือเข้าไปต่อยนะยืดมือไปต่อย ไม่รู้ทำไมนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เราสุ่มลูฟี่ทาโร่จนหมด max ไปแล้วนะเพชรเราเหลือ1เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นลูฟี่ทาโร่ให้ดูแล้วกันเนาะพรุ่งนี้หยุดพอดีเลย โอเคงั้นก็ขอลาตัวไปก่อนนะเฮ้ยขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายบาย
赤い火を。何かが地球に大きく飛び。